สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่ อำเภอขุนหาญครับ อยู่ข้างหลังผมนี่ก็คือน้ำตกสำโรงเกียรติครับคุณผู้ชม นี่ก็คือบรรยากาศธรรมชาติที่อยากแนะนำนะครับให้กับ นักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ชาวศรีสะเกษนะครับทุกๆจังหวัดนะครับที่ชมอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวได้นะครับ กับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับที่น้ำตกสำโรงเกียรติครับ อยู่ที่ อำเภอ ขุนหาญครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ รับรองว่า คุณผู้ชมมาแล้วต้องอยากชวนคนที่เรารักนะครับ อยากชวนเพื่อนชวนแฟน ชวน เพื่อนร่วมงานนะครับ เชิญหลาย ๆ คนมาเที่ยวที่นี่นะครับนี่เลย บรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติกันเลยครับ อยากให้ทุกคนได้มานะครับ อยากให้ทุกคนได้ มาท่องเที่ยวธรรมชาติมาท่องเที่ยวหน้าฝนนะครับที่ จังหวัด ศรีสะเกษนะครับ ที่ศรีสะเกษนี่ก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ โดยเฉพาะหน้าฝนแบบนี้ก็มาที่น้ำตก สำโรงเกียรตินะครับ สุดยอดเลยครับบรรยากาศตอนนี้ฟินมากๆเลยครับคุณผู้ชม นี่เลย Amazing Thailand ครับ ว้าว สวยมากครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมเห็นภาพสวยๆก็เรียนเชิญมาท่องเที่ยวกันได้นะครับ ที่ น้ำตกสำโรงเกียรติครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ สวัสดีครับ